กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox map ตูไม่รู้ชื่อ gaming คือไม่รู้ชื่อจริงๆอะรู้ชื่อไม่ไม่รู้ชื่อคือมันเป็น map แนวแบบนี้คือคุณต้องหาสีให้ถูกนี่นี่สีนี้ต้องการสีเขียวใช่ไหมเราต้องมา ซึ่งมันมีถ้าเกิดเราตกไปไม่ใช่ว่าเราตายเลยเพราะมันมีอีกชั้นหนึ่ง แต่แต่แต่ในจานแต่เซิร์ฟนี้ไม่แค่สองชั้นนะ แล้วก็ค้างแล้วก็ค่อนข้างที่จะค้างเลยแหละ อืมกล้วยเงินเหรอเขาอยากได้กล้วย รอเวลาสินะ อะ เมื่อกี้ผมจำได้ใช่ป่ะว่าเขาตายไปแล้วอะ ใช่โอเคเขายัง ใช่ป่ะเขาอยู่ด่านนะเขาอยู่ด่านข้างล่างไม่ใช่หรือ งั้นขอตัดงั้นขอตัดคลิปก่อนนะครับ โอเคตอนนี้ก็ จะเริ่มใหม่แล้วเหลืออีกหนึ่งวิ ศูนย์วิ แล้วก็โอเคกำลังโหลดอยู่ โอเคนี่มันขึ้นมาเป็นสีแล้วสีเนื้อเหรอ ง่ายๆใครแพ้เนี่ยคนนั้นน่ะเป็นเอกจอก โอ้ my god เหลืองเหลืองเหลืองอ่ะเหลืองตุเกียรสีเหลืองตัวสีดำมาให้ดู เฮ้ยพอเอ้ยได้ไงวะเฮ้ย โอ้ เฮ้ยโดดโดด โดดได้สินะ เออท้าทายอำนาจนี่สีดำ is มีชอบ เข้ากับสีตัวตัวเลย โอ้ my god เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไปทำอะไรตรงนู้นล่ะตายซะ โอเคตกไปแค่คนเดียวเอง เขียวโอ้เขียวเขียวแบบไหนดีเขียวแบบนี้ดีกว่าที่พื้นที่กว้างกว่า เหมือนเรือนะถ้าเกิดเท่าที่ถ้าเกิดดูดีๆ สีเขียวอีกแล้วหรือ ต้องอยู่อันนี้สิ นี่โอ้ my god พวกแมงพวกแมงนี่กระโดดกันแบบรัวๆๆๆๆโคตร โดดมานะโอ้ยมันมันโดดมา เฮ้ยสีเนื้ออีกแล้วหรือโอเคสีเนื้อตรงนี้เยอะดีฮะ เมื่อกี้ไม่เกือบมีคนตายนะ สีแดงแดงเข้มแดงเข้ม โอเคไม่มีใครตกตกไปได้แค่คนเดียวเอง ไปก่อนไปก่อนไปก่อนไปโอ้ my god โอ้ my โอ้ my god โอ้ my god โอเคตกไปสามคนไอ้ตกตกไปเยอะเหมือนกันนะตอนตอนนี้ข้างบนนี้ก็เหลือกันแค่สี่คนถ้าเกิดล้มหมดไปด้วยนะ โอ้คนร่วมไปหนึ่งคนเหลือสามคนแล้ว ฉันน่ะจะได้ที่หนึ่งให้ได้เลย ไปกอด ไม่มามา ไม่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  รู้สึกรู้สึกหวาดระแวง รู้สึกหวาดระแวง <coughs> ต้น เฮ้ย ตอนนี้ รอดได้แกแกแกใช้สแตนใช่ไหม ตื้อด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 ื้อ อิโนนาติกโคตรๆเลยนะเมื่อตะกี้ โอ้ my god พอดูดีๆมันก็เหมือนมิเกนนี่เหมือนกันนะ โอ้ยกอดตรงตกซะ โอ้ยตกตกไปแล้วตกหนึ่งตกหนึ่ง จ้า ตกตกจะไปรอดได้ไงวะมีเวลาไม่กี่วิเองเฮ้ยอยู่ตรงนี้พอดีด้วยตกตายไปซะไอ้พวกปีศาจ ฉันไม่ใช่ปีศาจแต่ฉันคือผี ตกนรกตายซะนั่นแหละ เออนรกจะไปเด็กแล้วเหลือแค่เธอคนเดียวล่ะ โอ้ยฟ้า จงตกเอาโอเคโอเคอยู่นู่น โอ้โอ้โอเคเมื่อกี้เกือบโดดตกเมื่อกี้เกือบกดกระโดดไหมล่ะ เรียกปีศาจตกไปซะ อ่ะอ่ะอ่ะไอปีศาจ ปีศาจปีศาจปีปีศาจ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  ไปก่อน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 ไป ใบไปกอด ใบกอดใบกอด โอ้ตายจุดนี้ไง หาตกนรกตายซะ ฮ่าฮ่า ข้าไม่ต้องตกนรกข้าไม่ต้องตกนรกเพราะข้า ตกนรกตั้งนานแล้ว เมื่อกี้เกือบโดดไปไง ถ้ากระโดดไปคือตายอ่ะ สีเดิมอีกแล้วเหรอ ไม่มีใครตกลงมาเลยอะเหงา ใครก็ได้ช่วยส่งช่วยส่งนางฟ้าตกสว่างมันที่นี่สิทีสิ ยังไม่มีอะ ยังมีแต่ว่าข้างบนต้องมีใครตัวสูงๆแน่หน่อย ไม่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 ก็ไม่ไม่ได้แดกหรอก ไม่ได้แดกผมหรอกเพราะผมไม่ใช่อาหาร โอ้โอเคโอเคบางทีถ้าบางทีถ้าเกิดเราทำมุมกล้องแบบเนี้ยบางทีเราอาจจะเข้าใจผิดสีนะ อย่างเช่นเราเห็นสีดำมันเป็นสีเขียวเข้มเหมือนกันอะ เออบางทีเราก็เห็นอย่างนั้น ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ค่อย อ่ะ make sense มีใครอีกไหมน่ะอย่างน้อยก็มีนางฟ้าตกตกตกสวรรค์มาจงตกนรกไปซะไอปีศาจ ตกนรกซะ นั่นแหละ โอ้ my god เฮ้ยตีตีดื้อความหล่อเท่ใจฉันก่อตัวในใจฉัน my god Attack on Titan โอ้ my god เป็นการเล่นที่ค่อนข้างที่สนุก แต่ข้อเสียหลักๆก็คือมันไม่สามารถผลักคนอื่นได้ผลักมันจริงก็ผลักได้แต่ต้องเติม ซึ่งมันไม่ยุติธรรมเลย โอ้ my god เนี่ยปุ่มวิ่งปุ่มผลักปุ่มต่างๆต้องแต่ต้องเติมนะจ๊ะ คุณอยากรู้จังว่าไอเหรียญไอ้นั่นมันเอาไปใช้อะไร เอาไปใช้ทำอะไร อันนี้แทบไม่ได้แทบไม่ได้ใช้ตังค์เลยแหละ เฮ้ยตัวไปสิ โอเคมันไม่ยอมดูนะ โอ้นี่ไงนี่ไง นี่ไงวิววิววิวเกือบตกไปละ ยังไม่มีใครตกเอ้ยมีตกไปคนหนึ่งอะ อืมสีขาว ตกตกตก เอ้ย เฮ้ย คุณดูแปลกๆนะพวก คุณผู้หญิงคุณดูแปลกๆคุณโคตรโชคดีดวงปีศาจ เนี่ยเนี่ยนะคุณจะเห็นไหมมันจะเหมือนสีเขียว เข้มโคตรเลยถ้าเกิดพันมุมกล้องแบบนี้นะ แนะนำว่าให้เล่นมุมกล้องอย่าสูงมากเกินไปไม่ไม่งั้นอาจจะเข้าใจผิดสีได้ ตายซะปีศาจตกไปซะตกนรก ขุมที่หนึ่งไป ไม่ก็ไม่ก็ไม่ก็นี่ไง ค่อนข้างเล่นง่ายไม่อะคอนเซ็ปต์มันเข้าใจง่ายแต่เล่นง่ายไหม ไม่ค่อยง่าย แต่ผมแต่ผมแล้วเหรอ easy ไอ้ก็ดูข้างล่างนี่มีไม่กี่อันเองแล้วมีแค่ชั้นเดียวเลยนะมีแค่สองชั้นชั้นนี้กับชั้นข้างล่าง ตกนรกไปซะ ยังไม่มีใครตกนรกเดี๋ยวนะมันไม่โอเคไม่ใช่ตกนรกมันคือตกสวรรค์ เพราะแม่น้ำเป็นสีฟ้า โอ้ my god ฮอทดอกก็ยังอยู่เนาะ นี่มาตรงนี้เลยแล้วกันมีแค่มีแค่สองอันนะฝั่งไอ้ตรงนู้นฟ้าว่าแล้วไง ข้างล่างก็มีแค่ห้าอันใช่ปะโอเคใช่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  โอ้ my โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my con โอ้เบคอน โอ้ไบคอน ผมเห็นผมเห็นฮอทดอก เต้นอยู่ เออตกไปสองคนอย่าดีอย่าดีสวาโร ตายซะโอ้โหปีศาจ นั่นปีศาจ แต่เราคือผี เราไม่ถูกกับปีศาจเพราะเราไม่ใช่ปีศาจ แล้วเราไม่ใช่ผีเราไม่ใช่อะไรเลย เรามันก็แค่คนไร้ประโยชน์ โอ้ my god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  ลุ้นทุกโคตรไอแมปนี้ค่อนข้างที่จะลุ้นที่ผาย โอ้ my god ตายซะปีศาจนั่นแหละตกไปซะ ฮ่ามีแค่ฉันคนเดียวที่อยู่ที่นี่ โอ้ my god มีไม่กี่อันเองเนี่ย ช่วงสิ้นเดือนพวกนี้ ช่วงนี้อาหารแพงชิบหายปล่อยให้ผมชนะเถอะผมต้องมีครอบครัวที่ต้องไปดูแล ช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีนายกก็แย่ทุกอย่างแย่ไปหมดแล้วราคาแพงทั้งหมดเลยแต่ ทำไมค่าแรงกลับไม่แพงขึ้นเลยไม่เข้าใจไม่เข้าใจ ทำไมอยู่ดีๆไม่ก็หนึ่งวิไม่เข้าใจ โชคชะตามาเล่นมาเล่นตลกกับผม เว ทำไมแม่งไม่ยอมตกไปกันสักทีวะเนี่ย โอ้ my god เอ้ยตกไปสองตกไปสองเลยคนเดียวเหลือคนเดียว ฉันอาจจะเป็นราชาราชาโจรสลัดให้ได้เลย โอ้ my god โอเคเกือบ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  my god เกือบตาย ไอคนข้างล่างมันก็ชิวเกินเกินไปแล้วเนี่ย ไอคนข้างล่างแบบเล่นอย่างแย่ใหม่เล่นเล่นแบบโคตรชิว เห็นไหมไม่ง่ายเกินไปละไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะหรอก เล่นอยู่อย่างเงี้ย มึงเดินเองให้กูทำไม ฮะ มึงเดินเองให้กูทำไม ไม่เข้าใจไอคนตัวสูง มึงมึงเล่นแฮกเหรอ ตกตกตกนรกตกไม่มันก็เป็นอ้าวตอนแรกเห็นว่าเป็นสีฟ้าอยู่เลย งั้นเป็นนรกจงตกนรกไปซะ ทอดกรอบไม่กอดเจ้าตัวเลียวเจ้าตัวยาว ต้องตายไปซะไอปีศาจ จู่ก็คือผีนี่ ตายไปซะ โอเคมันกล้องจะบักก็อย่างนี้นั่นแหละ ตายซะตกโอเคมันไม่ยอมตกนรกเฮ้อแกโกงความตายมากเกินไปละ ฉันไม่ชอบแกออกไปจากซีรีส์ฉันเดี๋ยวนี้ นี่มันโจโจ้ภาคไหนนี่มันอืมโจโจ้ภาคโจโจนาธาน โอ้ยกอด โอ้โหทำไมแกโกงความตายมากเกินไปละ แกใช้รีคุยมคุยกับฉันเหรอ ตายซะ อีมารีคุยกับฉันสวาลูโร โอเคมันไม่ช่วยเชียอะไรเลย สีขาวสีขาวสีขาวจงทำไมมันมีหลายอันมากเกินไปวะเนี่ยจุดนี้ ไม่ก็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 ตกตายตกตกนรก โอเค จงตกนรกตายซะทำไมแกยังไม่ยอมแพ้ไม่เข้าใจเหรอว่าฉันอยากเป็นที่หนึ่ง เกือบตายอย่างน้อย ฉันจะได้เป็นผู้ใช้สแตน โอ้ my god เกือบตกเกือบตก สีฟ้าไม่มี มีโอเคสีฟ้ามี ไม่มีตายแตกสอง เอ้า มึงไม่แตก fuck you man.